แบบเขาอีก
อืม
จุงกะสวัสดีบอมโอนกลุ่มกุบเคลียร์นะครับวันนี้เชฟธงชัยครับ <laughs> จะมาย่างหมูให้กินครับแต่ไม่กินโชว์ครับ ไม่ต้องกินโชว์พวกนี้จิ๊บจิ๊บ เราจะย่างโชว์อย่างเดียว จากคลิปที่แล้วก็ วิธีการหมักหมูของเชฟธงชัยก็
ไม่ใช่ครับ
อีกแบบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าสูตรนี้อันนี้ย่างเองกับมือ ไม่ผ่านใคร
โอ้
ไม่มีตัวแทน ทำแทนไม่ได้ จัดไปครับนี่ย่างเดี๋ยวรอย่างเสร็จ นี่ เดี๋ยว มาดูวิธีการหั่นนะ หั่นเลยก่อน
มาดับกล้องให้
นี่มีเนียมแรงเอามีเนียมแรงนะเอาไปดูวิธีการหั่นแล้วกันโอเค ผ่าครึ่ง เราจะย่าง
คนหันเลย
หั่นให้ดู หั่นดูฮะย่างจะหั่นอร่อยหั่นอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่คนหั่นครับถ้าหั่นถ้าไม่หั่นกินไม่ได้ครับใหญ่เกิน สัมภาษณ์ไปด้วยงานคนหั่นมันมันมัน feeling มันดีกว่า เนื้อย่างทั่วไปไหม
เชฟนี้จ้างมาจากภัตตาคารไหน